ดูสิ ไม่กี่วันก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลูกหิว หิว นี่คืออาการแบบนี้เป็นเป็นอะไร มันหิวหรือมันอะไร เอ้ย ดูสิ น่ารักไหม น่ารักมากเลย น่ารักจริงๆ เก็บมาเลี้ยงไม่ถึงเดือนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะ ทำไมอะลูกหิวหรืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจยืกยากยืกยากยืกยาก ดีใจจังเลย อยู่ครบทั้งสามตัว ไม่มีตัวไหนเสียชีวิตเลย แสดงว่าเราเลี้ยงเป็น เขาก็จะกินพวกหมู เนื้อหมูสด เนื้อหมูบดอะ เสร็จแล้วก็กินตับ แต่ว่าเอาหัวอาหารปลาให้กินไม่ยอมกิน <laughs> น่ารักมาก <laughs>